พอประจอนไปก่อนเจ้าคุณชายไปเอาขาจับมาเปลี่ยน โอ้มาแล้วประจอนประจอนมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้ว
กายกะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปากกาใหญ่ ปากกาใหญ่เจ้า
ไปไป ไปงมลงแน่
ปากกาหลายตัวแล้วเจ้าประจอนได้ โอ้ละโอ้ยไปนี่เหียปุ่นละเอออย่างนั้นเต็งมาหันตัว
โดก็ไม่ตัวเงา
อย่างนี้
ไปดู
ปุ๊ดก็
ตัวเงาตัวเหลือก็พอหูด้วยโอ้โห
ป่า ตีนบเรียบเจ้าว่าน้องจำเงียงไปเงียงมา
อืม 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 ได้แล้วป่าบ้า
อืมได้กระเปินละได้หันป่าละเจ้าไอ้ปีเอ้ยพอตามือนั่น
วันนี้มันจะบัดได้เนาะนี่นะ
อุตส่าห์มา ตัวแรก มันต้องได้กินได้กาบมันนะ
โอ้ยผมบโซดีแต่ครับ
เออ
โอ้ยตักเอาดีแต่
ใช่เลยมันได้ปลา
ถ้าเขาบตอดแห่มักนี่มาป่าม้าเนาะ
โอ้ยปนไปเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มีอยู่เด้งยกขึ้นยกขึ้นอย่างนี้ปากกายแน่ๆเลยนี่อย่างนี้พุ่งพุ่งไปพุ่งมาโอ้ไปอย่างนี้โอ้กระโหสองตัวเจ้า
อย่างนี้อยู่นี่
อีกะ มันงอมแล้วโอ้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 ยังจะมาอยู่กันนี่ โอ้สามตัวเนี่ยสะโดตัวใหญ่เนี่ยออกไปยังไงลุยไล่ไปยังไง โอ้โหมาละ นั่นว่าแล้วเขาจะได้กำลุ้น เขาจะได้ท่ายๆพุ่นเนาะ แล้วนั่นก็จะได้ติ๊กๆเด้อกันนั่นน่ะ นี่
อ๋อสะโดกี้นะ
เนาะเสียดายเนาะใหญ่ขนาดเนี่ย
พูดพร้อมดอกมันพูดเอง
บอมันลุยข้าวตัว มันลุยข้าวออกไป
หืม จำ
เจ็ดเซนเจ้า
เจ็ดบ่เจ็ดก็หกนะ มันถ้าจะที่แกผมว่านะ
มาแล้วค่ะ เอฟ ซี เออใส่ดีๆนะ ถ้าได้ปลาเป็นๆเอาไปปล่อยซะเฮา
นางงามได้กรีดละ
สะดุ้งสะโดกระโทษกระปาดไปปาดมา
มันกำลังมาถึงคิวเฮา
อ่าเขาจะได้ช่วงท้ายๆนะ